น้องกะอุตส่าห์ยืนเก๊กอายบอกบ่แม่นสเปคว่าตายต้องเฮ็ดแบบใด สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มาอยู่กับช่องบอล Channel อีกแล้วนะคะ
บอแมน มังกรดำสตูดิโอ
ช่องมังกรดำสตูดิโออีกแล้วนะคะ
โอ้ย
เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะครูเต้ยกำลังจะมาค่ะ แต่ว่าเราไม่ขออัดครูเต้ยก็แล้วกันเดี๋ยวเพื่อนแจ้งจับเรา เราจะเริ่มกันแล้วนะคะทุกคน ได้ยินไหมคะข้างนอก ตื่นเต้นค่ะเพราะเป็น <laughs> เพลงแรกตอนแรกว่าสิลองพักพวงเขาแต่ว่า
น่ากลัวมาก
คนแต่งอีกคนนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลืมบอกว่า
นึกว่าทำอะไร
เพลงนี้แต่งสี่คน
สี่คน ใช้แต่อะไรเยอะแยะ
โอ้โหใช้แบบ
ใช้เปลืองมาก
เปลืองมาก
เปลืองมากเลยนะ
คนแรกก็ผมนะครับเอ็มนาโนนแล้วก็คนที่สองนี่ครับอาจารย์เกษม
สวัสดีครับ
สีชมพูนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์ใจขวัญชร
อ๋อจอห์นขวัญชัย
ไปด้วยกันได้แล้วก็จะมี ผู้กองนาหัน
ผู้กองนาหาร
ผู้กองนาหันอาจารย์เพียวนะครับ เจ้าของเพลง
ฮอนคองว่าฮอนคองฮอนคองว่า
แก้ว
แต่งแรปมาให้ ครับ
อาจารย์เพียวรับแต่งแรปไป
พวกเราก็กินเหล้า
กินเหล้า
ไม่ใช่แล้ว โอเคครับ
เอาสนุกสนุก
ตาอยู่เก๊กไอบอกว่าแม่นสเปคว่าตาต้องเฮ็ดแบบใดไอจังสิหากัน อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อยให้เธอที่ให้น้อง Number one
Number one you are number one ยาวโหดอุตส่าห์ยืนเก๊กบอแมนสเปคว่าซาน นะครับผมซิงเกิลแรกของน้องบัลลี่นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามใน ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ช่องน้องบอลลี่บอลแล้วก็ ช่องแจ็คดูโอแล้วก็ช่องมังกรดำสตูดิโอนะครับผมยังไงจะฝากในเด้อครับเด้อนะครับผมเดี๋ยวมีเอียงลงไว้ให้พี่น้องเลยรับชมรับฟังกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเหตุงานต่ออีกคราวหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ครับผม
น้องกาอุตส่าห์ยืนเก๊ก
วานสั่นนิดนึง
คือว่า น้องกาอยู่เสมอ เป็นบอละฮึเป็นบอละฮึหรือไอ้นั้นคิดแน่ หากัน อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮักเอาความน่ารักมาอ่อย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่บอลเป็น ท่อนสุดท้ายแข็งแรงแล้วแบบ feel บอลเลย
ศูนย์แล้ว
แม่นศูนย์แล้วสุดท้ายแล้วแบบคือแบบเอาเหียงว่ามา เอาความน่ารักมาอ่อยให้เพอหน้าแบบศูนย์แล้วท่อนสุดท้ายศูนย์แล้ว
สเปคว่าตาต้องเฮ็ดแบบใดอายจังสิหากัน อยากสานสัมพันธ์กับเธอมาตัวให้ฮั เอาความน่ารักมาอ่อยให้เพ้อสิเฮ็ด
เออสิให้น้องเฮ็ดโอเคได้แล้วข้างหน้า
เย้ number one ค่ะ
Number one ค่ะยืนหนึ่งค่ะ
ยืนหนึ่งค่ะวันนี้ ปากซีดเลยเห็นไหมคะ อัดรอบเดียวนะคะนี่ ทุกคนอัดรอบเดียวผ่านเลย รอบเดียวผ่านเลยนะคะเห็นตอนเฮ็ดแบบเป็นสีไม้แล้วก็เลี้ยวถ้าติดตามเพลงก็แล้วกันลงอาทิตย์
อาทิตย์หน้านี่แหละ
แล้วก็
รู้สึกยังไงคะผ่านแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกเสียงแหบค่ะ รู้สึกดีใจมาก เป็น feel เหมือนแบบอัดคลิปแบบ20คลิปต่อกันใช่ไหมสูต้องฟังสูบอฟังกูสิตีสูกูเฮ็ดปานนี่แล้วอีหลีคอกระเจ็บเรากูก็ได้กึบเสียมากูวินอาจพร้อมวินพร้อมเนื้อเพลงกูจื้อบ่ได้เลยตอนนี้ อีหลีฮอนทองว่าบาบแหง
ฮอนทองวับวับ
เข้าใจบออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องมังกรดำสตูดิโอนะคะ แล้วก็ช่องบอล Channel นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูกดไลค์ กดแชร์บอกไปแล้ว
Subscribe.
กด Subscribe นะคะ แล้วเราก็จะ นี่แหละค่ะ ทำเพลงออกลงเพลงเป็นสัปดาห์ละครั้งก็แล้วกัน โอ
โอ้
้ย
ย
ได้แค่นี้ค่ะ
มัน
พรุ่งนี้มีสอบ